อมแล้วก็สามารถเริ่มทำการแสดงได้เลยนะคะ
แต่ฝันที่เราจำใจ ที่เกิดมูลคือชาติเอกราชธิปไตย ถนอมแนบสนิทใจ คือขวัญใจ พี่เอ๋ย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทีมที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทีมโรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อนนะคะ ซึ่งมาจากเทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ ก็เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ ก็ทีมถัดไปเลยนะคะ ทีมที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ทีมโรงเรียนเทศบาลตำบลปริกนะคะ ซึ่งมาจากเทศบาลตำบลปริก